ในวันนี้ก็มีเรื่องสำคัญสำหรับการเมืองไทยนะคะ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติเป็นเอกฉันท์ที่จะแจ้งข้อกล่าวหานายบุญทรงเตริยาภิรมย์นายภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในคดีทุจริตซื้อขายข้าว G2G หรือรัฐต่อรัฐกับประเทศจีน และวันนี้นะคะก็ยังมีการตั้งอนุกรรมการไต่สวนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรี ฐานไม่ระงับยับยั้งจนรัฐเกิดความเสียหายมหาศาล ไปติดตามประเด็นนี้จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
เอาข้าวของเราไว้ในโกดัง แล้วไปซื้อข้าวต่างประเทศ เอามาสวมสิทธิ์นะพ่อแม่พี่น้อง
กลายเป็นชนวนปัญหาของรัฐบาลอีกปม เมื่อคณะกรรมการปปช. 9 คน มีมติเป็นเอกฉันท์แจ้งข้อกล่าวหานายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ กับพวกรวม 15 ราย ฐานทุจริตการซื้อขายข้าว G2G หรือรัฐต่อรัฐกับประเทศจีน นายวิชามหาคุณกรรมการปปช.ในฐานะอนุกรรมการไต่สวน โครงการทุจริตจำนำข้าวแถลงผลสรุปการไต่สวนว่าผู้กระทำผิดที่เหลือมีตั้งแต่อดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ บริษัทเอกชนจีน 2 แห่ง และตัวแทนบริษัทเอกชน รวมทั้งบริษัทสยามอินดิก้า ซึ่งปปช.ตรวจสอบแล้วเห็นว่าไม่ใช่กรณีการซื้อขายข้าวแบบ G2G และยังไม่มีการส่งข้าวเข้าออกจริง จึงให้แจ้งข้อกล่าวหาทั้ง 15 คน
เรื่องทุจริต การระบายข้าวในแบบ G2G เนี่ยที่อ้างว่าเป็น G2G ซึ่งเป็นเท็จ นะฮะ ไม่ชอบ แล้วก็ ผิดเป็นความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐนะ
ปปช.ได้ส่งเรื่องไปยังกรมสรรพากรและกรมการค้าต่างประเทศ โดยนายวิชากล่าวว่า เรื่องนี้ทำให้รัฐสูญเสียรายได้จากภาษีอากรมหาศาล จึงเป็นหน้าที่กรมสรรพากรที่จะคำนวณภาษีและความเสียหาย คณะกรรมการปปช.ยังมีมติเห็นชอบให้ดำเนินการไต่สวนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติที่การดำเนินการรับจำนำข้าวได้รับการท้วงติงอาจมีการทุจริตแต่กลับละเลยเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายจนเกิดความสูญเสียมหาศาลอาจเป็นมูลความผิดตามกฎหมาย
เราตั้งข้อกล่าวหาเฉพาะการละเว้น ไม่หยุดยั้งนะฮะ โครงการนี้นะฮะรู้ว่าเกิดความเสียหายขึ้นแล้วไม่หยุดโครงการนี้นะ
สำหรับนายบุญทรงเตริยาภิรมย์นายภูมิสารผลกับพวกรวม 15 คน คณะกรรมการปปช.จะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาเป็นกรณีเร่งด่วน ขณะที่อนุกรรมการไต่สวนชุดเดิมจะไต่สวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวอีก 7 คดี เอาผิดผู้เกี่ยวข้องพร้อมทั้งให้ยุติโครงการลงอย่างเด็ดขาด อรรถพล ดวงจินดา รายงาน